ขา
ไม่มีอะไรเลยพี่ติ๊กอัปเดตอัปใจด้วย
โอเคมีอะไร
อ๋อ
หมายถึงว่า
อ๋ออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงาน
ยังไงนะ อ๋อโอเค
เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
ได้ไป
อ่าเอาเลยนะคะพี่ติ๊ก
จ้ะ
อ่า
อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงานโอเค ก็ตอนนี้ทุกๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าNavigator
อ่า
Comeback นะครับ
เออ
แล้วก็ ถึงณวันนี้เนี่ยเรา ออกอากาศไปทั้งหมด2 EP แล้วนะครับจากทั้งหมด12 EP ครับทางสถานีไทย PBS ครับผมก็ เปิดประเดิม EP แรกก็จะมีศิลปินน้องๆ Proxy มาร่วมจอยกับ Navigator ครับ
คอนเทนต์แบบอันนี้จะเป็นปรับไหมคะ จะปรับให้มันแบบว่ามีน้องๆเข้ามาแล้วมันจะมีอะไรความพิเศษไหมคะพี่
วัยรุ่น
ก็ผมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมเนี่ยอยากจะมี น้องๆ Proxy ในทุกๆตอนเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มีงานค่อนข้างจะแน่นเหมือนกัน
อาหารแน่นแน่นฮอตอยู่
ใช่ครับก็เลยแบบก็พอจะได้มาเป็นบางครั้งบางช่วงนะครับ ก็ผมเนี่ยอยากจะ ให้น้องๆ Proxy เนี่ยเขาได้เหมือนกับไปสัมผัสกับธรรมชาติต่างๆแล้วก็ผมอยากให้เขาเป็น เหมือนกับได้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นตัวแทนของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่แบบ อยากจะให้ทุกๆคนหันมาสนใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาติแล้วก็ให้เห็นว่า ทำไมเราถึงต้องดูแลธรรมชาติดูแลผืนป่าดูแลทะเลอะไรแบบนี้ครับ
จะมีตำนานแบบว่าเข้าหายไปเป็นเดือนๆไหมคะ
หมายถึงผมเหรอฮะ
ใช่ค่ะแต่พอ่พี่
ใช กลัวกลัว
เข้าหายเป็นเดือนๆ
กลัวพี่
เข้า
แบบ
ติ๊กหายไปอีกรอบตอนนั้นนะคะ
ป่าแล้วค่ะ
อ๋อไม่ได้หายไปครับถ้ามีงานก็จะกลับมาทำงานครับ
อ่า
เออการเข้าป่ากับลูกๆแตกต่างจากการเข้าป่ากับคนอื่นยังไงบ้างคะ
ก็Navigator เราไม่เคยมีแขกรับเชิญเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในการดูแลการเตรียมตัวการจัดการก็ต้อง มากกว่าเดิมพอสมควรนะครับแต่ก็โชคดีครับเพราะว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะ ง่ายๆนะครับกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจในการ เรียนรู้แล้วก็อยากจะแบบ เขา อยากจะเห็นในสิ่งที่แบบเหมือนกับพี่ติ๊กพาไปไหนเขาก็สนใจทั้งหมดเลยนะครับเราก็ดีใจที่เขาสนใจ
เหนื่อย
เวลาไปเยอะๆอย่างนี้มันยากหรือว่ายากกว่าเดิมไหม
จับปูใส่กระด้งไหมคะเพราะว่าลูกๆเราแต่ละคนก็คือแบบออย
โซน
อ๋อไม่เลยครับเขาน่ารักเรียบร้อยครับ
อ่ะก็ติดตามได้ ที่ไหนยังไงบ้าง
ก็ติดตามได้นะครับใน Navigator นะครับ ในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลา 10 โมงนะครับที่สถานีไทย PBS ครับแต่ว่าถ้าอยากจะดูย้อนหลังก็มีให้ดูนะครับไทย PBS ทั้ง YouTube ทั้งใน Facebook
การเข้าป่าแล้วยังจะมีรับงานแสดงละครหรือว่าเบื้องหลังนี้อีกไหมคะพี่ติ๊กขา
ครับผม ก็รับนะครับทีนี้แล้วแต่โอกาสครับว่าถ้ามีโอกาสอะไรดีๆเราก็ ยินดีมากๆเลยครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการหรือว่าซุ่มซ้อมหรือว่าซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีซุ่มอะไรนะครับก็ยังคง ดูแลในเรื่องของ Proxy นะครับแล้วก็ อย่าง Navigator ตอนนี้ก็เราเพิ่งส่งชิ้นงานต่างๆนะครับได้ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับก็อาจจะรอดูว่าเราจะมีอะไรงานต่างๆหรืออะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นครับ
อย่างอันนี้เป็นการออกงานในรอบนานแค่ไหนพี่ติ๊กหายไปจากงานอีเวนต์ครับสัก6
5 ปี
เดือนไหม
ก็ ไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้นได้ไหมครับ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมอ่ะวันนี้ออกมาตื่นเต้นไหมล่ะเจอผู้คนเยอะ
ประมาณนั้นประมาณ
คือถึงแม้ว่าเราจะแบบนานๆออกทีหรือว่าเราจะออกงาน บ่อยๆอะไรเงี้ยคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นทุกๆครั้งนะครับเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราไปเราเจอแบบอะไรที่มันไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกันเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ มีความสุขกับการที่เราได้เห็นแบบ รอยยิ้มของผู้คนต่างๆครับ
ในป่าที่เงียบ
แต่วันนี้ทรงผมใหม่เนี่ยมีคนแซวมีจะงอย
หล่อนะคะ
อันนี้มันก็เป็นสไตล์มาแต่ไหนแต่ไร
เอาก็เปลี่ยนไปให้มันเบื่อแล้ว
ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมว่า ไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่อยเห็นพี่ติ๊กมีจะงอยไง
มีเจงอยออกมา
อ๋อมีครับมีครับมีครับมี ช่วงนี้อาจจะผมยาวครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีเวลาตัดผมเท่าไหร่ครับ
อ๋อมันทำให้ดูหนุ่มอยู่นะพี่ดูหล่อเลยพี่ดูหนุ่มขึ้น
ต้องพยายามสะกดจิตตัวเองครับ
เออครับ
ว่าเฮ้ยติ๊ก เจ้าจง18ตลอดเวลานะ
แล้วมัน
หลายคนจะชมว่าแบบมันเหมือนสตาฟเลยนะคะ
ใช้ได้จริงใช่ไหมพี่ติ๊ก
ฮะ
มันใช้ได้จริงใช่ไหมการสะกด
สะกดจิต
กดติดตัวเอง
จิตเราเนี่ย
ก็ต้องใช่ผมว่ามันสร้างกำลังใจ
18 ตลอด
เออ
และทำให้เราไม่ท้อแท้
เออ
เราก็จะแบบ
นี่สะกดทุกวันเลย
พยายามที่จะแบบ
ไม่คนละสะกด
ทำทุกๆอย่างที่จะแบบ
เออ
ดูแลตัวเองให้มันได้อย่างเงี้ยครับ
เออ
พอ 19 ปุ๊บแล้วทำยังไงต่อ
เราถึงหล่อออร์แกนิกขนาดแบบนี้เลย
หล่อออร์แกนิก
ก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้
เออ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับเราต้องแบบไม่รู้สึกว่าแบบ โอ้เราไม่ไหวแล้วเราอายุเยอะแล้วแล้วเราก็ปล่อยตัวผมว่าอย่าต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองครับ
ค่ะ ไม่อย่างบางคนเขาต้องกินแบบพวกอาหารสุขภาพ superfood อะไรอย่างเงี้ยเราต้องถึงขั้นนู้นด้วยไหมคะ
ผมค่อนข้างจะกินทุกอย่าง กินทุกอย่างครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้กินจุกจิก
<laughs>
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะกินเป็นมื้อๆครับ
พี่ติ๊กยังเขินไหมครับว่าแบบคนเราสมมติว่าหล่ออมตะการเวลาทำอะไรพี่ติ๊กไม่ได้เลย
หล่อแวมไพร์
แวมไพร์มาก
อันนี้ต้องก่อนจะเขินต้องขอบคุณก่อน ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเขินมากๆเลยที่ได้ยินคำนี้มา แล้วก็จะคงอยากได้ยินตลอดไป แล้วต้องขอบคุณมากๆครับ
เออ
แล้วพี่ติ๊กคิดว่าเราหล่อแบบนั้นจริงไหม
แล้วพี่ติ๊กค่ะอะไร
ไม่ละครับผม คงไม่ชมตัวเองนะครับแล้วก็ต้องเรารู้สึกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก นะครับไม่ว่าจะ หล่อหรือไม่หล่อแต่ผมว่าการกระทำมากกว่าที่ผมคิดว่าเราอยากจะ สื่อสารออกไป
หลายๆคนยกหนุ่มๆมาค่ะยกให้พี่ติ๊กเป็นไอดอล
ครับ
ถ้าอยากจะเท่อยากจะดูดีแบบพี่ติ๊กทำยังไงครับพอบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหม เคล็ดลับความแบบ
ผมว่าต้องออกเดินทางแล้วก็เข้าหาธรรมชาติเยอะๆครับ
อ๋อแล้วก็เปิดรายการด้วย
แล้วก็เปิดรายการ Navigator
อ่ะ
แน่นอนฮะ
อ่ะพี่ติ๊กครับหลายคนก็คิดถึงว่างานแสดงพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสไหมพี่
แต่คนแบบโหแล้วมันน้อยจังอย่างเงี้ยพี่ติ๊กเยอะ
ผม คิดว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเทรนด์ต่างๆในตอนนี้เนี่ย เทรนด์อะไรมันมาอะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่า ผมเชื่อว่าในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนี่ยนักแสดงทุกๆคนนะครับเราก็รออะไรบางอย่างที่มันจะมาถึงเราครับผม
อย่างแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Netflix อะไรอย่างงี้มีติดต่อไหมคะแบบซีรีส์ที่เขา ที่กำลังบูมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบแพลตฟอร์มแบบ Netflix อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาดัง
หมายถึงว่าแพลตฟอร์มที่เป็น
ๆใช่แพลตฟอร์ม
ใหญ่ๆ
แอปพลิเคชันต่างๆ
ใหญ่ๆใช่เขามีติดต่อพี่ติ๊กไหมแบบว่าจะได้ดังทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอเคก็มีมาบ้างนะครับมีมาบ้าง
เฮ้ย
แล้วพี่ติ๊กไม่เล่นเหรอ
อ๋อ เอาอาจจะแค่ติดต่อมาแล้วหายไป เอากลับมาก่อนนะฮะ
เออ
กลับมาก่อน
อ่า
แล้วใจพี่ติ๊กอยากจะลองแพลตฟอร์มแบบนั้นไหมคะแบบว่า
ก็ผมว่าเราค่อนข้างที่จะเปิดนะฮะ เป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นอะไรก็ได้ผมว่าในยุคนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกอย่างมันสามารถ เข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้หมดทุกๆสื่อ
พี่ มีคนฝากถามว่า พี่ตั้นพี่ตั้นสบายดีไหมคะ
ท่านสบายดีครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวพี่ตั้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ค่ะ
พี่ติ๊กได้ตามได้ทราบข่าว
อย่างนี้ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยผมกับน้องตั้นเนี่ยเราจะ เจอกันเฉพาะงานแล้วก็สำหรับในเรื่องส่วนตัวของน้องตั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ยุ่งอะไรเรื่องของเขาเลยครับ
แต่พอได้ยินอย่างนั้นแล้วรู้สึกเป็นห่วงหรือว่ายังไงกับพี่ตั้นยังไงบ้าง
ไม่เลยครับผมว่าเราสบายๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผมก็ทุกๆคนก็ทราบแล้วก็รับรู้แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราก็เฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรเขาด้วยครับผม ตัวใครตัวมันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
อ่า
ครับ
ทุกวันนี้พี่ตั้นก็ยัง happy ปกติดีน่ารัก
ก็ happy ดีครับเขาก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งครับ
ค่ะ มีเขามีเรื่องเครียดมาปรึกษาเราไหมบ้างไหม
ไม่มีเลยครับผมไม่เคยเห็นตั้นเครียดเลยฮะ เขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนที่ ใสๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักตั้นเนี่ยจะรู้ว่าตั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยแล้วก็เป็นคนที่
ค่ะ
เขา nice นะครับ มนุษยสัมพันธ์เขาดีมากๆ
ก็อยู่ห่างยังห่วง
ก็จริงแล้วเราก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็จะแค่เจอกันเฉพาะในบางอย่างเท่านั้นเองครับ
ค่ะ โอเคไหม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ติ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วพบกันครับกับการเดินทางในครั้งต่อไปครับ
Navigator นะคะ
กับ
เนวิเก
Navigator แน่นอนครับฝากด้วยครับ
หล่อจริง